อะไรยังไงไมกาเผยอองรียังข้องใจศักยภาพของเอกิติเกนะ หงจ่อเต็มที่ที่จะปิดดีลเวียดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรในครั้งนี้ อะไรยังไงโดนปัดข้อเสนอเมื่อบาร์เซโลนายื่นข้อเสนอขอซื้อดีอาร์สแต่หงแดงดันไม่ขาย อะไรยังไงงานที่ทางด้านของทางฝั่งจรัสฟันธงห้าทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้า กับลิเวอร์พูลนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว อะไรยังไงไมก้าบริชาร์ดอดีตกองหลังคนดังเปิดเผยว่าได้คุยกับเชอรี่องลีตำนานกองหน้าอาร์เซนอลที่ยังคงมีความไม่แน่ใจเกี่ยวกับความสามารถของอูโกเอกิติเก้ดาวยิงจากแฟรงก์เฟิร์ตก่อนหน้าชาวฝรั่งเศสทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยการทำไปทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์จาก สี่สิบแปด เกมทุกรายการโดย สิบห้า ลูกที่เกิดขึ้นในบุนเดสลีกาเยอรมันช่วยทีมคว้าอันดับ สาม พร้อมกับสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าด้วยฟอร์มที่แสดงออกมาทำให้เขาก็กลายเป็นเป้าสนใจของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกทันทีทั้งอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลและก็เชลซีโดยทีมหลังเพิ่งจะถอนความสนใจไปได้หลังที่เลียมดีแลฟมาร่วมทีมเดอะริชาร์ดเปิดเผยบอกว่าการวิเคราะห์ของอองรีที่มีต่อเอกิติเก้นั้นผ่านทางรายการ The Rest is Football Podcast บอกว่าในรายของเอกิติเก้ผมได้คุยกับเชอรี่อองรีเกี่ยวกับเขาเยอะมากเลยนะซึ่งอองรีก็บอกว่าเขาเองนั้นไม่ใช่นักเตะที่น่ากังวลใจอะไรเลยแต่ว่าในนาทีนาทีหนึ่งนะฮะที่เขาดูน่าทึ่งทว่าในนาทีถัดมาเขากลับกลายเป็นทำผิดพลาดกับเบสิกง่ายๆแต่เขาก็บอกว่าหากว่าเอกิติเก้ไปในเส้นทางที่ถูกต้องเล่นพัฒนาอย่างเหมาะสมขีดจำกัดของเขาก็สูงมากๆเช่นกันในขณะนี้มันขึ้นอยู่กับพวกเขาต้องการเล่นแบบไหนสโมสรต้องการกองหน้าที่ขยับไปด้านข้างหรือว่าต้องการกองหน้าที่ยืนสูงและก็เล่นประสานงานกันเอกิติเก้ไม่ได้แย่ในการเล่นกับบอลแต่ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ขยับไปริมเส้นซะมากกว่าโรเบโต ฟิมิโนที่ถอยลงมาลึกนะฮะและก็คอยเชื่อมเกมโดยฟลอเรียนเวียดเองก็เหมาะกับตำแหน่งไหนโดมินิค โซบ็อกสไลก็เหมาะกับตำแหน่งนั้นหลุยส์ ดิอาซเหมาะกับตำแหน่งไหนถ้าพวกเขาได้เวียดมาพวกเขาผมคิดว่าพวกทีมเนี่ยอาจจะมองหาผู้เล่นที่ขยับถอยลงมาได้ซึ่งดิอาซก็สามารถถอยลงมาลึกได้อีกหน่อยเขาเล่นได้ตำแหน่งเบอร์เก้าบ่อยมากในฤดูกาลนี้แต่ว่าในแง่ของพรสวรรค์เขามีมากพอที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับลิเวอร์พูลในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เอาละยังไงลิเวอร์พูลใกล้ที่จะปิดดีลฟลอเรียนเวียดจอมทัพตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งเวียดเองก็ได้รับความสนใจจากทั้งไบเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลแต่ตัวนักเตะเองก็ต้องการจะย้ายไปร่วมทีมของแดนลิเวอร์พูลทำให้อีกสองทีมดังต้องผิดหวังซึ่งข้อเสนอแรกของลิเวอร์พูลถูกเลเวอร์คูเซ่นปฏิเสธไปแล้วแต่ทั้งสองสโมสรยังคงเจรจากันต่อไป และก็มีความคืบหน้าที่ใกล้จะตกลงกันได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งรวมโบนัสเข้าไปด้วยตามการรายงานของฟลอเรียน แพชเชนเบิร์ก นักข่าวสกายเยอรมนี โดยเวียดเองได้รับไฟเขียวให้ย้ายทีมสัปดาห์หน้า ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนอัปเดตว่าลิเวอร์พูลนั้นใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับเลเวอร์คูเซ่นเต็มที โดยคาดการณ์กันว่าไม่กี่วันข้างหน้านี้ทุกอย่างจะเรียบร้อย โดยการรายงานข่าวก่อนหน้านี้บอกว่านักเตะลิเวอร์พูลบางรายอาจจะถูกรวมอยู่ในดีลนี้กันอีกด้วย โดยเลเวอร์คูเซ่นให้ความสนใจในตัวของฮาร์วีย์ เอลเลียตและก็เจเรลคอนซาหากทุกอย่างเรียบร้อยจริงเวียดจะกลายเป็นนักเตะรายใหม่รายที่สองของลิเวอร์พูลในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ต่อจากการมาของเจเรมี่ฟิมปงที่ย้ายมาจากทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ อะไรยังไงมีการรายงานข่าวระบุระบุเลยนะว่าบาร์เซโลนาทีมในลาลิกาสเปนยื่นข้อเสนอซื้อตัวหลุยส์ ดิอาซ แข้งตัวรุกของทางฝั่งลิเวอร์พูลแต่ว่าทว่าทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอในครั้งนี้ที่ผ่านแล้ว โดย บี บี ซี Sport รายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเองปฏิเสธข้อเสนอจากบาร์เซโลนาที่ต้องการคว้าหลุยส์ ดิอาซดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยนอกจากนี้แล้วทางด้านของหลุยส์ ดิอาซนะฮะแข้งตัวรุกวัย ยี่สิบแปด ปียังคงยืนกรานว่าตัวเขามีความสุขดีกับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยกล่าวผมเองนั้นก็มีความสุขมากที่ลิเวอร์พูลผมเนี่ยออกแบบนั้นมาโดยตลอดนะโดยพวกเขาเองก็ให้การต้อนรับผมอย่างดีมากตลาดซื้อขายยังคงเปิดกว้างและเราเองนั้นก็กำลังพยายามจัดการกับสิ่งที่ดีสุดสำหรับเราผมกำลังรอคอยดูนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นและถ้าลิเวอร์พูลให้สัญญากับผมกับทีมนานพอหรือผมต้องอยู่จนครบสัญญาสองปีผมก็มีความสุขเป็นอย่างมากทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับพวกเขาผมนั้นอยู่ที่นี่เพื่อตัดสินใจดูว่าอะไรดีสุดแล้วสำหรับเราและก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ทั้งนี้หลุยส์ ดิอาซมีสัญญาการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงสตีเวนเจอราร์ดยกห้าทีมมีลุ้นแบ่งเบียดแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นหน้ากับพนักของฝั่งลิเวอร์พูลโดยเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือคู่แข่งสำคัญหากว่าใครนะฮะจบอันดับที่เหนือกว่าเรือใบสีฟ้าในครั้งนี้ได้แชมป์ลีกต้องเป็นของทีมทีมนั้นอย่างแน่นอนโดยสตีเวนเจอราร์ดตำนานกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลเชื่อว่ามีเพียงแค่ห้าสโมสรเท่านั้นที่จะได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับหงส์แดงในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งลิเวอร์พูลภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซืออาร์เน่ สล็อตโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดด้วยการนำแบบม้วนเดียวจบในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีสมัยที่ ยี่สิบ นะฮะไปแบบไม่ยากเย็นนักโดยเหลือเกมลงเล่น สี่ แมตช์ซึ่งแถมพวกเขาเองก็ทิ้งห่างอาร์เซนอลอันดับสองอีกถึง สิบ แต้มในครั้งนี้มากโขเลยทีเดียวแต่ได้ก็ตามเจอราร์ดเชื่อว่าในช่วงซีซั่นใหม่นั้นทางด้านของทางฝั่งต้องเจอกับงานสุดหินในการป้องกันแชมป์เพราะว่าหลายทีมก็พร้อมที่จะสู้กับทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่แต่กระนั้นก็เชื่อได้ว่าจะมีแค่ห้าทีมนั้นที่สามารถเบียดแย่งแชมป์กับทีมรักของตนยังคงซึ่งไม่มีแผนที่แมนยูอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ โดยนี่คือลีกที่ลีกเขี้ยวลากดินที่สุดในโลกลิเวอร์พูลรู้ดีนะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีส่วนกับอาร์เซนอลน่าจะแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งเช่นเดียวกับเชลซีที่สร้างทีมได้ดีนิวคาสเซิลเองและก็แอสตันวิลล่าเองก็กำลังพัฒนาขึ้นมาใกล้เคียงกับทีมระดับท็อปในครั้งนี้เพิ่มเติมกันแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลคงรู้แล้วนะพวกเขาเองนั้นกำลังโดนจับตามองแต่พวกเขาพยายามที่จะเสริมแกร่งช่วงตลาดซื้อขายนักเตะดังนั้นลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์แน่นอนผมคิดว่าคุณต้องระวังแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีมเพราะเขาเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดในโลกพวกเขาทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาขาดแค่โรดี้ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เสียหายเป็นอย่างมากสำหรับพวกเขาเลยก็ว่าได้ผมคิดว่าด้วยว่าขุมกำลังที่ฟิตสมบูรณ์แบบพวกเขาพยายามจะเสริมทัพในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยถ้าทีมไหนที่จบอันดับเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คงจะคว้าแชมป์และก็หวังว่าทีมนั้นคือลิเวอร์พูลฉลาดคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้าย เอาแล้วยังไงเปิดค่าเหนื่อยนักเตะลิเวอร์พูลหลังได้เจเรมี่ฟิมปงพร้อมกับรับราว หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์รั้งอันดับที่สิบสองของทีมขณะที่โมซาลาห์และก็เฟอร์จิลฟานไดค์รับสูงสุดคู่กันนะโดยลิเวอร์พูลคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงวิงแบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาเสริมทัพรายแรกช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่จ่ายค่าเซ็นสัญญาให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจำนวนอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท โดยขณะที่สื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าฟริมปงจะได้รับค่าเหนื่อยจากลิเวอร์พูลสัปดาห์ละประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์คือประมาณ สี่จุดสี่ ล้านบาทแต่ว่ายังคงไม่ติด สิบ อันดับแรกของทีมโดยในเวลานี้คนได้คนนี้ได้สูงสุดก็คือ Mohamed Salah และก็เฟอร์จิลฟานไดอยู่ที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ สิบเจ็ดจุดหก ล้านบาทต่อสัปดาห์ซึ่งงานนี้เรามาอัปเดตค่าเหนื่อยนักเตะลิเวอร์พูลหลังคว้าฟริมปงกันสักหน่อยโดยงานนี้ก็จะมีทางด้านของ Mohamed Salah สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เฟอร์จิลฟานไดค์ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แอนดี้โรเบอร์สัน หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อลีสซง เบ็คเกอร์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และอันการาเฟชเบิร์ก หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เฟเดริโก เคียซ่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จีโก้ โชต้า หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ดาร์วิน นูนเญซ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ โคดี้ กักโป หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดมินิค โซบ็อกสไล หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เจเรมี่ ฟิมปง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์โจโกเมส แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เคิร์ต คอสตาซิมิกัส เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์อิบราฮิมา โกนาเต้ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หลุยส์ ดิอาซ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ฮาร์วีย์ เอลเลียต สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เจเรคอนซ่า สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เคอร์ติส โจน หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์คอนเนอร์ แบชเชอรี่ หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และก็ไทเลอร์ เมอร์ตัน แปดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ